ก็ขอต้อนรับสู่งาน AK Interactive International Competition ประเทศไทยปี 2023 นะครับผม ปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่เราจัดงานนี้ขึ้นมา ก็เพื่อให้เป็นที่รวมตัวของ คนที่มีความสนใจ ในด้านงานโมเดลต่างๆ ให้ได้มารวมตัวกันครับผม เพื่อที่ให้สังคมโมเดลของประเทศไทยมีพัฒนาการที่ดียิ่งขึ้นครับ
Today we want to introduce our AK Interactive International Show in Thailand.
ครับวันนี้ครับจะมาอธิบายถึงเกี่ยวกับงาน AK Interactive
Yeah,
Thailand นะครับ
the purposely we do this show is for the second time in Bangkok, Thailand, for the community hobby in Thailand.
ครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับในการที่เขาจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ Just explain what the AK from.
Oh, the AK Interactive is from Spain. Originally, they made a paint. So now we bring to the whole Southeast Asia to let all the modeler know about their product. Yeah.
ครับAK นะครับก็พื้นฐานมาจากประเทศสเปนนะครับเขาเป็นตัวแทนผลิตโดยเฉพาะสีนะครับเป็นสีสูตรพิเศษนะครับที่เป็นสีสำหรับโมเดลนะครับตอนนี้เขาต้องการที่จะนำสี AK เข้ามาสู่ตลาดที่ Southeast Asia แห่งนี้ครับผม
สินค้าผลิตภัณฑ์ของ AK Interactive ที่ผลิตในประเทศสเปนเนี่ยนะครับผม ตอนนี้ทางบริษัทซีออนฟาร์โมเป็นตัวแทนจำหน่าย ตอนนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านโมเดลชั้นนำทั่วไปทั่วประเทศครับ